มาภูมาหาต้อยจั๊กจั่น ได้สองสามตัวแล้ว ใส่เบิ่งดู ได้ไป ใส่มาเบิ่งดู บิดปีกกันมา ได้จักตัวแล้ว
พี่
โอ้ มากับบักเอก ได้คนละสองตัวสามตัวแล้ว เราก็หาไปซื้อกาวดักหนูมานะครับ นี่ กาวดักหนูมาเพื่อมาต้อยเอาโดยเฉพาะ นี่ครับ นี่คือตัวผู้มันที่มันสิฮ้อง แต่ว่าถ้าหาดีๆ มันสิได้ตัวแม่มันนำ กาวดักหนูนี่บ่เบื่อนะครับ เพราะเราสิเด็ดออก นี่ครับ ได้มาจั่งซี้ เราก็เด็ดออกบัดนี้ ฮ้องสนั่นปั่นพื้น แต่ว่าจักอยู่ไสแหน่ แล้วสิย่างไปเบิ่งอีกนะครับ ยินแต่เสียงมันฮ้อง ตอนย่างมาบัดบ่เห็น เดี๋ยวกำลังหาเบิ่ง บ่ต้อง เสียงมาจากต้นไม้ต้นนี้แหละครับ บางตัวก็อยู่ไกลๆ แต่ว่าเราบ่เห็นมัน เสียงดังแฮงอยู่ครับต้น สงสัยสิมีหลายตัว เราต้องใช้สายตานะครับ สีมันสิคือกกไม้ ไล่ขึ้นไป บางตัวก็อยู่ต่ำๆ บางตัวก็อยู่สูง กำลังจีบกันอยู่ อ๋อ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว สีมันคือสีกกไม้ นี่ครับ นี่ เราต้องเสียกมา จะได้เห็นว่ามันอยู่ไกลไกลส่ำใดนะครับ ตัวมัน ซูมเข้าไปก็บ่เห็นครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้ต่อยเอา อยู่แคะส่ำใด มันต้องใช้สมาธิเติบหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้ว นี่ครับ ได้มา สวยมาแน่มันเริ่มฮ้องครับ สวยมาแน่มันก็เริ่มฮ้อง ถ่ายทำเองนะครับ ก็เลยยากแหน่จักหน่อย บางคนว่ามันสิบ่เบื่อบ่ ซั่น เฮาก็เด็ดออกครับ หม่องมันกิน เฮาก็เด็ดออก นะครับ ได้มาแล้ว นี่ตัวผู้มัน เด็ดมาแล้ว เฮาก็เอาใส่กล่องนะครับ กล่องเฮาก็ผ่า เฮาสิเอาเข้าไป มื้อนี้สิให้ได้จัก 100 สิได้บ่ เฮาสิป่นนะครับ เพิ่งมา เฮาก็ได้จักตัวนี่ ได้สามสี่ตัวแล้วนะครับ เฮาก็มา เราหาต่อกัน